เฮ้สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปลายพอกับปลาวัดสิบดลคนกับคนโต
ขอบคุณครับ 5 ดอกพี่นุชบอก
มาฮอดแล้ว
พี่ขอ 5 ดอก
มาฮอดแล้วมาฮอดจอดถึงพี่น้อง
เอิญบอกหนู3 ดอกพี่
มื้อนี้ มาแอบเบิ่งแพะเบิ่งแกะเบิ่งหยัง
ส่วนพี่นุชบอกพี่เอา 5 ดอก
เสียดายเนาะพี่น้องโตแม่แหมตุย นี่เบิ่งใหญ่แล้ว อันนี้ลูกเด้อครับ
คุณโซดาสวัสดีครับโซดา
ยังแผน สมาชิกก็มาเพิ่มอีกมาผู้ใดก่อนนี่
ต่อจากนี้ นิรันดร์
ไปดูแพะลูกแพะก่อนดีกว่าอันนี้ตัวแม่นะครับเจ้าน้อยก็มาลักผสมกันเองอีกด้วยนี่ ผสมเลย
ขาม
ไปพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้ว
เชเวล15แล้วเว้ย พี่นุชเวล15 แล้วเว้ย
อันนี้นกคอกคาเทลซื้อมาใหม่นะครับ
แล้ว ระดับ12
เอ้ย1 2 3 4 5 6
จำได้สิ่งดีๆสวัสดีครับพี่จำได้สิ่งดีๆสวัสดีครับ
6 ตัว กรุกรูกรูกรุก กรุกกรุกกรุก ว่าไงเด็กๆ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เหลือคือเก่าพี่น้องครับ
เอ้ยทำไมไม่เข้าใจถึง หมื่นสักทีอะโอเคพี่ขอบคุณครับบ๊ายบายพี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแพะ แพะแคระมินิปิกมี่
ทุกคนช่วยขอจอหน่อยดิอีก800เนี่ยหมื่นใจแล้วเนี่ย
ไหนซีไหนซี
ได้ปะ ช่วยขอหน่อยดิ
ว้ายงัวน้อย
ใครว่างช่วยขอจอยผมหน่อยเหรียญ
พี่น้องเห็นบ่ครับ
น้องเอิญใครอยู่มั่งวะเนี่ยเดี๋ยวดูชื่อก่อน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวน้อย ไหนไหนไหนอยากดูลูกแกะโอ้ยได้พอ
น้องเอิญน้องเอิญออกัสขอจอยผมหน่อยออกัส
เป็นห่อห่ออ่ะ
แล้วไงลูก
เออแหนรู้จักไหมเนี่ยแหนมที่เป็นแพ็คปิ้งอ่ะ
น้องหาแม่เหรอ
แหนมที่มันยาวๆเนี่ยแหนมที่มันเป็น
ไหนสิน้องหนูนิด เฮ้ยออกมาตัวเล็กๆจิ๊บ
ที่มันเป็นถุงอ่ะ เออหนึ่งแพ็ค
ไหนครับ
เติมเน็ต 150เติมเงินนะ
ไปจับได้ป่ะเนี่ย
เติมเน็ตจะให้บัสทำให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีแท็กแถมมันอ่ะ130เติม130เติม130แหนมมาหนึ่งห่อกระดาษเช็ดทู่สองม้วน
เอ๊ะ
มาทอด กินข้าว
เอาไปอุ้มบ่พี่น้อง
ใช่ตัดผมมาใหม่พี่
อุ้มบ่
อ๋อลืมซื้อมาใหม่เหรอ
พี่นิกกี้ไปตัดผมมาใหม่
เดี๋ยว
เต้าวิวสวัสดีครับ เต้าวิวสวัสดีครับผมไปตัดผมมาใหม่
เอ๊ะ
เออหน่อยพี่
หลุดเลย
ก็เลยเซ็ตผมขึ้นหน่อย หล่อขึ้นนะเนี่ยบอกอะ
บ่เข้าม่าน
เออขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นขม
ถ้าหน้าลงปุ๊บมันเป็นหน้าม้าไงผมก็เลยเอาขึ้นพี่
น้องหนูนิด ตาเอ เออ
อะไรนะพี่ อีหยังเนี่ย
เอ้ย
กระบา
ครับ
กระบา
เออ
อะไร
เออ
ได้
<laughs> น่ารัก
มันกะ
หัวเป็นโรคหัวใจ
ไปทำไปด้วยแล้วมันเอาไปวาง
เออ ไปบ่กวนละ บายเฉยๆ
เฮียนี้สวัสดีครับไหนแซมมาดูดิ
แหนมหนึ่ง
เออ
ขนาดไหน
ห่อนะไม่ใช่แหนม
มาเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่นได้เล่นได้
บายเฉยๆก็บ่ได้ติหึ
ลองดู
เล่นไหมพี่พี่นิวสวัสดีครับพี่นิว
ตัวเล็กมากเลย โอ้ยน่ารักมาก
เล่นอะไรพี่
PK ไง
อ๋อมาพี่จัดไป
กินนมแม่ล่ะพี่น้อง
มาเลย
หยุดเลยบอกนั่น ไม่ต้องมากวนเขา
เยสเสียขนาด5 ศอก
อันนี้พ่อพันธุ์ที่ฟาร์มนะครับ
ระวังหลุมนะเว้ย
โอ้ย นี่
นะ
อันนี้แม่พันธุ์ที่ ชอบมาก ชอบสีนี้ ชอบมากๆเลย จุดเด่นของตัวผู้ตัวนี้คือจ่ายลูกเราได้เป็นลูก
พี่นิวขอบคุณครับ
หัวเป็นลูกหัวใจ
ทุกคนสวัสดีครับฝากขอจอยผมหน่อยนะช่วยกันขอจอขอใจลูก
ทุกตัว นี่ตัวหนึ่งนะครับ
พี่นิกกี้ขอบคุณครับขอบคุณสาวๆ
นี่ก็เป็น ลูกหัวใจหัว
สวยๆน่ารักทั้งหลาย
ได้นะคะ
สวยน่ารัก คนสวยคนน่ารักขอจอขอใจให้ผมหน่อยนะทุกคนพี่นุชขอบคุณครับ
อาหารหมูหมด
ต้าต้า
เดี๋ยวเอามาให้แม่ก่อน
โอ้โหนั่งไลน์มา2 ชั่วโมงยังไม่มีใครเปิดเป้าให้เลยพี่จบแล้ว
โอเค ป๊าดอ้วนคัก อ้วนมากเลย อะไร
รอพี่นิวกันตลอดอะ
หืม ว่าต้องคำว่ากวนเขาบ่
รอพี่นิวมาประเดิมตลอดอะ
จะมาฟุดฟัดฟุดฟัดหยัง
ค่อยตามกัน
ฮะ
<laughs> พี่นิวบอก
หยุดเลยไม่ต้องไปกวนเขาเลย
ขอกระดอกกุหลาบหนึ่งดอกเร็วพี่ สวัสดีครับน้องๆอยู่สอนอมา10 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้นอนเลยผมอะทีมแกงโอริโอ
น้ำเชื่อเพิ่นดีพี่น้อง ไปเดี๋ยวให้ไปเบิ่ง
ไม่เห็นครับ
อึบอึบ
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาได้อะไรอ่ะโหไอเราปักไว้ยังไม่ได้เลยของเขาไม่ได้ปักแต่เขาได้
<coughs> เดี๋ยวเราไปดู
เกิน
งัวน้อยบัดนี้
เกินไป เกินไปพี่ผมก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ
<coughs>
เนี่ยผมก็มีเนี่ยทำไมผมไม่เห็นมีกับเขาเลยอะ ทำไมฝั่งนู้นเขามีบ้านมีอะไรมากลางของเรา
นี่งัวน้อยตัวนั้นออกมือ
ก็มีเนี่ย
สองมือบ่หันพี่น้อง ออกปุ๊บลุกปั๊บเลย
พี่นิวขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นิว
นี่
สวัสดีครับน้องๆ
น่ารัก
อยู่สภมา10 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้นอนเลยครับเนี่ย
อันใดหมาอันใดงัวนี่ อย่ากวนน้อง อย่ากวนน้อง
พอดีว่าผมบาร์โอริโอครับ
โอ้ยเลียกันไปเลย ได้ตาเถิกพี่น้องเอ
อยากกินโอริโอไหม้ครับ
ย
พี่นิวขอบคุณครับพี่นุชขอบคุณครับ
นี่ นี่ตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
<coughs> เนี่ย
ขอบคุณครับเต้าเต้าเต้าทั้งหลายสวยไหมพี่นิว พี่นิวสวยไหมพี่ พี่อะสวยไหม
ได้ตาโผล่ได้ตาโผล่
แป้งแคร์สวัสดีครับสวยนะเมื่อกี้
นี่ตัวหนึ่งครับ
มีสวยกว่านี้อีกนะพี่
อันนี้ลูกของ
มีทะเลทรายสวยกว่านี้อีกพี่แบบว่ามีอูฐเดินอะ
อิหยังก่อช็อกโกแลตบ่
ไอ
แข็งแรงมากออกมาแล้วแข็งแรงแรง
9,000 กว่าเพชรอะพี่มีอูฐเดินแบบ ไหวไหมพี่
เดี๋ยวไปดูไก่ข้างในกัน
เอาแค่นี้ไปก่อนนะพี่นะ ไออูฐเดินเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังพี่
โอ้ยว่าหมาเขามากัดไก่ตายเบิดคอกแม่นอีหลีบัดนี้ ทำใจบ่ได้เลย
นิวแล้วพี่ทำอะไรนะกินข้าวยังเพิ่ง้ตื่นหรอหรือว่าไงเนี่ย
เฮ ย นี่หมาผู้ใดมาแต่ไสพี่น้อง
ไหวแต่ขอหายไปสักวัน
เสียใจหลาย
ไม่เอา ไม่เอาแล้วพี่ อยากให้อยู่ด้วยกันทุกวันมากกว่า อยากให้มาหาทุกวันมากกว่า
เพิ่นอยากเข้านำน้องเดะนั่น อันใดอาหารหมู พี่น้องแบบเรียวๆอย่าว่าหลาเด้อ
สำหรับ 1,000เพชร2,000เพชรก็พอแล้วพี่นิว
เดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อน
แต่มาหาทุกวันก็พอแล้ว
อันนี้ห้ำบ่
Morning จ้า morning ครับ morning ครับเต้าทุกคน
อันนี้อะไร
ปากหวาน มาชิมนี่ <laughs> ตอนนี้ปากแห้งแล้วพี่
อาหารบัวนม
เดี๋ยวกินน้ำครับ
เอา
พี่นิวผมไปตัดผมมาใหม่เป็นไงบ้างพี่
ผสมสิ แล้วก็ตัวนี้
สุโขทัยรอเลย
แป๊บนึงเด้อพี่น้องโอ้ยอย่าฝ่าเมินเด้อหลานบ่อยากตัดต่อ ไป มาแล้ว
หลินขอบคุณครับหลิน หลินขอบคุณครับ
นี่
อืม
กินไหมกินไหม
ว่าแล้วห้องนู้นเขาทำไมปัง เขาเป็นเทพนี่เองเวลต้อง39
แขนออกไป
เทพตรงไหน ใครเทพ
โหระดับเทพนี่เอง
ให้เขากินเขาหิว
มีศูนย์น่ะ
พี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่กุ๊กไก่
เร็ว
ไม่สนไม่สน เดี๋ยวไปแล้วมาเล่นครับ เล่นแค่แป๊บเดียวเล่นตาเดียวแล้วไปละ
ตอนนี้กินนมอยู่ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมากินอาหารนำแม่
จะลงละ
โอเค ลงแล้วมาดูผมด้วยนะ
ไม่ได้ จะไปทำงาน
เสริมเขาครับเป็นอาหารบัวนมกับอาหารหมูนม
โอ้โหอันนี้เทพกุ๊กไก่นี่เอง
ใช่
ผู้ติดตามหมื่นกว่าแต่ เวลไป 39 แล้ว
นี่ไงเทปกุ๊กไก่ไหมล่ะไม่ล่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะครับ
มีเทพกุ๊กไก่
บ๊าย
ดูดิ
กินให้อร่อยนะเตง
บาย
ระดับเทพอะเห็นปะ
เสร็จ
ดูดิระดับเทพอะพี่นิว เทพเกิน
ไม่